สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกันในเกม World of Warships อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อาจจะเสียง อาจจะดีขึ้นนะครับ อาจจะอาจจะพูดได้ดังขึ้นกว่า คลิปก่อนๆเนาะเพราะว่าพอดีว่าคลิปที่อัดนะครับ คลิปอันนี้นะ ได้อัดในวันที่ผมหยุดพอดีเนาะพอดีว่า <laughs> พอดีว่ารู้ว่าหยุดแล้วว่าได้หยุดวันไหนเนาะก็ก็คือส่วนใหญ่คลิปที่ผมจะลงนะครับ ก็จะ ตัด ไว้ก่อนหน้านานแล้วหลายวันอะไรอย่างนี้นะครับ หรืออาจจะนานจนมันหน้าจอ interface เนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับตอนที่ อ่าได้เล่นกันอยู่เนาะเพราะเพราะว่ากิจกรรมอาจจะเปลี่ยนไปแล้วบ้าง ก็อย่างคลิปนี้ก็ยังก็ยังถือว่าตรงกับกำหนดการที่มันยังมีอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำตัว blitz pass เนาะอ่า blitz pass ประจำเดือนเอ่อมีนานะครับเพื่อเดือนนี้เป็นเดือนที่ผมก็ทำงานละอย่างที่ผมได้บอกไปหลายๆคลิปนะครับว่าเดือนนี้ผมทำงานละ ก็ มันก็รูปแบบคลิปก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือตอนเล่นก็จะอย่างที่ผมเคยบอกเนาะจะไม่มีเสียงพูดตอนเล่นนะครับอ่ามันจะไม่มีเสียงพูดตอนเล่นแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะมีเวลาตรงเนี้ยน้อยลงแล้วผมต้องการโฟกัส ตัวเกมมากขึ้นเนาะเออโฟกัสตัวเกมมากขึ้นแล้วก็เวลาผม เล่นมันน้อยลงด้วยนะครับอ่าก็เลยตรงนี้ก็เลยจะ ลดลงไปหลายอย่างนะครับ แต่ก็จะพยายามทำคลิปลงอยู่เรื่อยๆเนาะอ่าทีนี้มาไม่ให้การเสียเวลามาดู blitz pass นะครับอันนี้เป็น blitz pass เดือน อ่า มีนานะครับ blitz pass เดือนมีนาก็จะมีทั้งหมดอ่าห้าสิบเลเวลนะครับห้าสิบเลเวลแต่ราคาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับ ว่าราคาเป็นเท่าไหร่บ้างก็มีราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทกับ อ่าเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมนะครับ อ่าราคามันจะมันจะใกล้มันจะมันจะน้อยกว่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วจะแพงนิดนึงนะครับ แต่ครั้งนี้จะถูกลง อ่า โดยที่ครั้งนี้นะครับ ก็จะมีก็จะรีระดับประมาณนี้เนาะอันนี้รู้สึกว่าจะมาตีมในส่วนของใบ clover นะครับอ่ามาตีมใบ clover มันเป็นอีเวนต์ใกล้อีเวนต์เซนแอนดรูเออเซนอะไรสักอย่างครับ ขออภัยด้วยนะถ้าจำผิดเนาะ มันจะมีอีเวนต์มานะครับ ต่อน่าจะมีอีเวนต์ในช่วงเดือนนี้นี่แหละ อ่าทีนี้นะครับ ก็ในส่วนของ pass เดือนนี้นะครับ ก็ จะมีเรือพรีเมียมแจกนะครับ อยู่ที่ระดับ สี่สิบ นะครับ อ่า เป็นลำนี้นะครับ อ่า ชื่ออ่านยากนิดนึงนะครับ อ่านเอ่ออ่านออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ Beach Ethel Frederick นะครับ ก็ลำนี้จะเป็นเรือประจำบานพรีเมียม tier หกเยอรมันนะครับ อ่า เป็นเรือประจำบานพรีเมียม tier หกเยอรมัน คล้ายๆบาเยิร์นนะครับ แต่ตัวเรือจะยาวขึ้น ปืนจะขนาดเล็กกว่าบาเยิร์นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ดีนะครับ สิ่งที่ดีกว่าบาเยิร์นนะครับของลำนี้ก็คือเรื่องความเร็วนะครับ เรือจะเร็วกว่าบาเยิร์น นิดนึงนะครับ แล้วก็ เอ เอ จะดีกว่าบาเยิร์นนิดนึงนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะ คล้ายๆบาเยิร์นนะฮะจะคล้ายๆบาเยิร์นเลยนะครับ เกือบจะคล้ายๆเลย แล้วก็ skill ก็ skill นี่น่าจะเหมือนบาเยิร์นเลยมั้งเออ น่าจะเหมือนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลำนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะพูดเรื่อง blitz pass อย่างเดียวเนาะ ก็ของรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้เลย ก็จะมีพวกเหมือนเดิมนะครับเหมือนเหมือนเดือนเหมือนเดือนอื่นเนาะแล้วก็เหมือนแล้วก็มีแจกพวกรูป นะครับอ่าแล้วก็แจกผู้การด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือ blitz pass เดือนนี้อ๋อส่วนระดับถ้าเราตำเลเวลตันห้าสิบแล้วเราก็จะได้รางวัลตรงนี้เพิ่มไปด้วยนะครับ ไปเรื่อยๆเนาะ อ่าสำหรับ blitz pass เดือนนี้มันก็จะประมาณนี้นะ blitz pass เดือนนี้ไม่มีอะไรมากเนาะก็เป็นอีเวนต์อ้อแล้วก็มีอันนี้นะครับ blitz pass อันนี้ผมแนะนำว่าให้เติมเพราะว่ามันจะมี อ่า ทำ Victory Blitz นะครับ ช่วง ระยะสั้นๆ โดยการเอาเรือพรีเมียมที่อยู่ใน blitz pass มาเล่นเพื่อเอารางวัลตรงนี้นะครับ อ่า ซึ่งเอ่อ จริงๆอ่ะควรควรที่จะเติมเพราะว่าเรือเรือตรงเนี้ยนะครับ มันจะมันจะเหมือนกึ่งกึ่งบังคับคือ ให้เล่น ตอนมีอีเวนต์ของเดือนนั้นทุกเดือนนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ มันเหมือนกึ่งกึ่งบังคับ แต่จริงๆผมถามว่าเรือพรีเมียม tier หก อ่าลำนี้มันดีไหม ผมดูแล้วมันก็กลางๆเนาะแต่ว่าผมแนะนำว่าในราคา pass เท่านี้เราได้ของเยอะขนาดนี้นะครับ ในราคาเท่านี้ก็ถือว่าโอเคละนะครับ ก็ไม่ถือว่าแย่เท่าไหร่ อ๋อก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปของในส่วนของ blitz pass ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมก็คงจะลงเรื่อง ไอ้นี่แหละนะครับ รีวิวเรือลำนี้เนาะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมคลิปผมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อาจจะช้าอาจจะอาจจะอาจจะไม่ช้ามากนะครับ อาจจะไม่ช้ามากเท่าไหร่ เนาะ แต่ว่าเออก็แนะนำว่าให้ซื้อไว้เลยนะครับสำหรับลำนี้เนาะซื้อไว้เลยนะ ซื้อไว้เลยนะครับลำนี้ซื้อเลยซื้อไว้เลยเนาะไม่ต้องรอรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมรีวิว ตามหลังอีกทีหนึ่งนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ